ไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้น นะให้พูดถึงความในใจนะครับที่ได้แบบเห็น ไม่หมายถึงว่าแบบความในใจที่มาดูเพื่อน
อ่า
มาดูเพื่อนขึ้นเวทีมาแบบจัด
อ่า ครับ
showcase งานแรก Jump Start
จำสตาร์ทครับ
ของกองทัพพีคว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกภูมิใจในตัวเซนมากๆค่ะ
อ่าใช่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 
พีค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 ไม่ใช่เซนพีค
ค่ะก็ภูมิใจในตัวเขามากๆ แล้วก็คือตอนถ่ายดุจอัปสรนะคะเขาก็เป็นคนที่ร้องแล้วก็เต้นตลอดเวลา <laughs> เวลาที่แบบซ้อมเวลามีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนตั้งใจแล้วก็เห็นความมุ่งมั่นตลอด แล้วก็ทางที่เขาเลือกมาคือเขาก็รักมากๆ แล้วเขาก็ทุ่มเทกับมันแบบ สุดความสามารถจริงๆแล้ววันนี้ก็คือมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเขาอะไรเงี้ยก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ขอให้แบบประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับอ่ะก่อนที่มิ้นจะจากไป
ยังยัง
นะครับไม่ใช่ถึงจากไปคือลงจากเวที
เอาลงจากเวทีอ่าโอเค
นะครับก่อนจะจากจากเราตรงนู้น
อ่า
ยังไงตรงนู้นอ่ะ
อ่า
ให้มิ้นฝากผลงานดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ฝากผลงานดีกว่าครับว่ามีผลงานในวงการบันเทิงอะไรให้เราเรียกว่าชมกันบ้าง ประคองนิดนึงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม เอางี้พีคพี่อนุญาตให้เดินไปส่งตรงนู้นเลย นะครับ เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเป็นไง
อ่าครับผม อ่า
นะครับโอเค